Ford Ranger ชูโรง พี เอช อี วี กระบะ Plug-in Hybrid โหมดไฟฟ้าล้วนวิ่งได้ไกลถึง สี่สิบห้า กิโลเมตร ขุมพลังแกร่งตามฉบับ Ranger มีดีอะไร วันนี้มาดูกัน รถยนต์ไฟฟ้ายังคงเป็นเทรนด์ที่มาแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเหตุผลเรื่องการลดมลพิษและคุ้มค่าการปล่อยก๊าซคาร์บอน เหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ โดยในกลุ่มรถกระบะเน้นสมรรถนะในการใช้งานค่อนข้างสูง อาจจะยังไม่เห็นมากนักสักเท่าไหร่สำหรับรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวมา เพราะยังใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลัก แต่ล่าสุด Ford Ranger ชูโรง Ford Ranger PHEV รถกระบะรุ่น Plug-in Hybrid ลูกผสม พี เอช อี วี ชูโรงคุณสมบัติยังคงเต็มเปี่ยมด้วยพละกำลังเท่าเทียมกับรถกระบะที่ใช้น้ำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับกระบะ Ranger ที่มีจำหน่ายในโฉมปัจจุบัน สำหรับ Ford Ranger PHEV รุ่นแรกคาดจะวางจำหน่ายในต้นปี สองพันยี่สิบห้า โดยทำตลาดในออสเตรเลีย ยุโรป นิวซีแลนด์ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ส่วนที่ไทยต้องรอติดตามความคืบหน้าว่ารุ่นนี้จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราไหม ซึ่งก็เป็นพวงมาลัยขวาเช่นเดียวกับที่ทำตลาดอย่างออสเตรเลีย ซึ่ง Ford เขาก็ได้นำเสนอเหตุผลว่าทำไมต้องเลือก Ford Ranger PHEV กระบะรุ่นนี้ของเขาไปใช้งานในชีวิตประจำวันและการใช้งานทั่วไป หรือว่าการใช้งานหนัก มาดูกันว่ามีอยู่ สาม ข้อที่เขาให้เหตุผลไว้ ข้อที่หนึ่งก็คือการประหยัดน้ำมันทุกครั้งที่ขับเคลื่อน หากการเดินทางในระยะสั้นๆ เพียงใช้โหมดขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับรถที่ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะสามารถประหยัดน้ำมันโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมต้องเลือก Ford Ranger PHEV ส่วนข้อที่สอง รถไฟฟ้า Plug-in Hybrid PHEV มีข้อได้เปรียบตรงที่สามารถใช้งานได้ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซินหรือว่าดีเซล โดยการชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้ายังสามารถใช้ได้ง่ายๆที่บ้านหรือว่าสถานีชาร์จทั่วไป เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำไมต้องเลือก Ford PHEV รุ่นนี้ไปใช้งาน และนั่นก็เป็นเหตุผล สอง ข้อ ส่วนเหตุผลข้อที่ สาม ระบบ พี เอช อี วี ในการขับขี่แบบใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ทำให้การปล่อยไอเสียเป็นศูนย์และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเพียงอย่างเดียว และนี่ก็เป็น สาม ข้อ สาม เหตุผลที่ทำไมต้องเลือก Ford PHEV หรือว่ารถ Plug-in Hybrid จาก Ford Ranger ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจหากนำมาจำหน่ายในบ้านเรา ก็จะถือว่าเป็นกระบะรุ่นที่สองต่อจาก Isuzu D-Max ในขุมพลัง หนึ่งจุดเก้า Hybrid ที่นำมาจำหน่ายก่อนหน้านี้ Ford Ranger PHEV จะทำตลาดในไทยไหม ต้องรอติดตามการทำตลาดอย่างออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และยุโรปว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง ส่วนสมรรถนะจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันต่อไปนี้ Ford Ranger PHEV มาพร้อมกับเทคโนโลยี พี เอช อี วี ที่ซับซ้อนด้วยการผสมผสานระหว่างขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Eco Mode ขนาด สองจุดสาม ลิตร เข้ากับระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าและแบตเตอรี่ความจุ สิบ สี่จุดสี่ กิโลวัตต์ฮาวซึ่งมีแรงบิดมากกว่า Ranger รุ่นอื่น รับรองการชาร์จแบบ เอ ซี กระแสสลับ พร้อมกับจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอก และยังสามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตัน หรือว่า สามพันห้าร้อย กิโล เช่นเดียวกับกระบะ Ranger รุ่นอื่นๆ ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย โดยสามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบไฟฟ้าล้วน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบความปลอดภัยขั้นสูงมาให้อย่างครบครันก็เหมือนกับ Ford Ranger รุ่นอื่นๆ แล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงหากกระบะ Ford Plug-in Hybrid รุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา ตอนนี้ถือว่ามีกระบะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งทางเลือกนะ ทั้งน้ำมัน อี วี และกระบะ Hybrid ซึ่งจะมาทำตลาดในบ้านเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาเป็นทางเลือก ซึ่งกระบะ อี วี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีทั้งราคาออปชั่นที่เขาให้มา และดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามทันสมัย ภายนอกภายในดูดีกว่ารถน้ำมันบางค่ายซะอีก อย่างเช่นเจ้าตลาดถือว่าออปชั่นยังน้อยอยู่ มาดูกันว่าการเปิดตัวการมาของกระบะ Hilux เจเนเรชันใหม่นี้จะสามารถทำให้ยอดขายยังยืนหนึ่งได้หรือไม่ หรือว่าจะโดนทาง Ford Ranger และกระบะ อี วี เอาส่วนแบ่งของตลาดมามากกว่าเดิม Ford PHEV รุ่นนี้จะมาจำหน่ายในไทย แฟนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับกระบะรุ่นนี้ Ford Ranger เกิดมาแกร่ง หากมีระบบไฮบริดเข้ามาเพิ่มอีกเนี่ยจะทำให้ยอดขายมากขึ้นกว่าในรุ่นโฉมปัจจุบันอย่างแน่นอน รุ่นพวงมาลัยขวาที่ส่งออกไปยังออสเตรเลีย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำตลาดแล้วก็ผลิตจำหน่ายในบ้านเราด้วยเช่นกัน หากรุ่นนี้นำเข้ามาจำหน่ายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับแฟนๆ ลองคอมเมนต์มากันนะครับว่าราคาจำหน่ายในบ้านเราจะเปิดมาที่เท่าไหร่สำหรับ Ford PHEV Plug-in Hybrid รุ่นนี้ที่ใช้ Ranger เป็นพื้นฐานหลักและใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เบนซิน จะเปิดราคามาที่เท่าไหร่จะโดนใจมากน้อยแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาแล้วครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ